สวัสดีครับพบกับผม DuckNoob นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับ deck ที่ผมใช้ในการไต่ rank เนาะแล้วก็จะมาแนะนำ combo นะครับว่า deck นี้นะครับ ถ้าเราจะเล่น 3-2 นะครับ หรือว่าจะเล่นแบบ ชนะ 3 แพ้ 2 แล้วก็จะชนะใน turn สุดท้ายเนี่ย turn สุดท้ายเราควรจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ถึงจะชนะได้ นะครับ แล้วก็จะบอกข้อดีข้อเสียของ deck นี้ด้วยนะครับ deck นี้นะครับ deck Festive นะครับ เป็น deck ที่เก่งมากๆนะครับ ใน อาทิตย์ที่energy น้อยนะครับ deck นี้เก่งมากๆนะครับ อย่างเช่นอาทิตย์นี้นะครับ แต่ประเด็นคืออาทิตย์นี้เนี่ยนอกจาก Energy per turn มันน้อยแล้วนะครับ Energy cap ก็น้อยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ไม่ใช่ตรงนี้สิ เนี่ยนะครับ Energy per turn 13 นะครับ Energy cap ก็ 13 นะครับ เริ่ม Energy ก็ 13 นะครับ ซึ่งมันทำให้ deck ของผมนะครับ ที่มันใส่การ์ดค่าร่ายเยอะหลายใบเนี่ย อาจจะ เขาเรียกอะไรอ่ะ อาจจะไม่ทันนะครับ อาจจะ ลงการ์ดได้ไม่หมดได้นะครับ แล้วก็อาจจะให้ทำให้ combo เสียได้นะครับ deck นี้เนี่ยข้อดีว่าทำไมมันเก่งใน deck Energy น้อยนะครับ เพราะว่ามันมีการ์ดที่ลดค่าร่ายถึง 3 ใบ ไม่ว่าจะเป็นนิโคลัสนะครับกรีนไนท์นะครับ แล้วก็ เอลนะครับ เอลอยู่ไหน เอลนะครับสามใบนี้ สามารถลดค่าร่ายได้นะครับ ซึ่ง week นี้นะครับ ถ้าเราจั่ว ใบใดใบหนึ่งใน 3 ใบนี้ได้นะครับ ตั้งแต่ turn แรกนะครับ เราจะไม่มีปัญหาเรื่อง Energy เลยนะครับ แต่ถ้าเราจั่วพวกนี้ได้ช้าเนี่ย มันจะมีปัญหานิดนึงนะครับ จริง ๆ ใบนี้ก็ลดค่าร่ายได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่แน่นอนเนาะ เพราะฉะนั้น deck นี้เนี่ยจะมีโอกาสนิดนึงครับ น้อยมากๆนะครับ ที่เราจะ วน Energy ไม่ทันเนาะ แต่ถึงวน Energy ไม่ทัน deck นี้ก็เก่งอยู่ดีนะครับ มันจะ struggle แค่ใบ 2 ใบเท่านั้นแหละนะครับ แล้วก็สุดท้ายมันจะยังเก่งอยู่ดีนะครับ deck นี้นะครับจะชนะ deck มาซูเปียวได้ขาดลอยนะครับ ชนะขาดลอยเลยนะครับ ถ้ามือเก่งเท่ากันนะครับ ใบนี้ชนะ ถ้า deck นี้ชนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราวน Energy ไม่ได้ แล้วเขาวน Energy ได้อย่างเงี้ย เออเขาได้ลงการ์ดทุกใบ แต่ว่าเราลงการ์ดไม่หมด อันนี้มีเสียวนะครับ มีเสียวว่าอาจจะชนะ บ้างไม่ชนะบ้างนะครับ ถ้าใครมีปัญหาเจอ deck มาซูเปียวแล้วแพ้นะครับ ผมแนะนำให้ปั้น deck นี้เลยนะครับ สำหรับ combo ของ deck นี้นะครับ ใน ตาสุดท้ายเนาะในราวสุดท้ายราว5นะครับ เราอยากได้ รับเพิด turn 1นะครับ เพราะว่ารับเพิดเนี่ยจะ buff การ์ด9ใบนะครับ ใน turn สุดท้ายนะ มันจะ buff การ์ดทั้ง 9 ใบเรา 22 หน่วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราอยากจั่วน้อง turn 1นะครับ เพราะมัน buff การ์ดหลายใบนะครับ เราอยากจั่ว Candle turn 1นะครับ เพราะเหมือนกันกับใบนี้เลยนะครับ ใบนี้เพิ่ม 22 นะครับ ใบนี้เพิ่ม 28 นะครับ แล้วมันเพิ่มทุกใบนะครับ เพราะฉะนั้นเราอยากได้ เราจั่วอยากจั่วมัน turn 1มันจะได้ buff ทุกใบเนาะ เราอยากจั่วเบลนะครับ turn 3นะครับ เพราะว่า เบลมีความสามารถถ้าจั่วน้องได้ turn 3เนาะ น้องจะบวกการ์ด บวกพลังให้การ์ดในมือเรา 25 หน่วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเบลเนี่ยต้องจั่วได้ turn 3แน่ๆนะครับ พอเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย รับเพิดต้องจั่ว turn 1เนาะ แคนเดิลต้องจั่ว turn 1แล้วก็เบลต้องจั่ว turn 3มันทำให้นะครับยูเลลาดยูเลแคทแล้วก็เกล่าซึ่งเป็นการ์ด combo ต้องลงด้วยกันเนี่ย คุณต้องลงได้มันใน turn 2นะครับ เพราะฉะนั้น3ใบเนี้ยครอง slot turn 2นะครับ2ใบนี้ turn 1นะครับใบนี้เล่น turn 3นะครับ แล้วก็ Hand Trap กับ Apple Tree Man นะครับ อยู่ตรงไหนก็ได้นะครับ แต่ควรจะอยู่ใน turn สุดท้ายนะครับ ใบสุดท้ายเนี่ยจะเป็นใบที่จริงเป็นใบอะไรก็ได้นะครับ แต่ถ้าจะให้ดีนะครับ ควรจะเป็นยูเล่ล็อกนะครับ เพราะว่า deck นี้เป็น deck ยูเล่เนาะเราใส่ จูเล่แมนเดนนะครับที่จะ buff ยูเล่ได้นะครับ ใบนี้มันก็จะอ้วนกว่าการ์ดใบอื่นเรานิดหน่อยนะครับ แต่ถ้ายูเล่ล็อกไม่ได้นะครับ จะเป็น พีชแอปเปิลก็ได้นะครับ หรือจะเป็นจูลาโบก็ได้นะครับ หรือเป็นใบอื่นก็ได้ ใบนี้ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะครับ ที่ซีเรียสจะมี 8 ใบนะครับ อ๋อ แต่จะซีเรียสนิดนึงว่าต้องเป็น Festive นะ เราไม่อยากให้ใบนี้ กลายเป็นเรเนเซนส์นะครับ หรือว่าเป็น Green Knight นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันเลยนะครับ เอ๊ะ เดี๋ยว ทำไมมันไม่ขึ้น rank อ่ะ เอาใหม่นะครับ โอเค มันต้องขึ้น rank แบบนี้นะครับ สงสัยเมื่อกี้ผมกดผิดนะครับ ไปเล่นอีเวนต์นะครับ เดี๋ยวรอคู่ต่อสู้นิดนึงนะครับ ช่วง 5-6 โมงเนี่ย มันจะต้องรอนานนิดนึงนะครับ ถ้าเล่นประมาณ 4 โมงเนี่ย มันจะกดได้รัวๆเลยนะครับ เราเจอคนแล้วนะครับ คนนี้น่าจะเป็นคนนะครับ และ ถ้าเป็นคนเนี่ย ผมเดาว่าเราอาจจะเจอ มาซูเปียวนะครับ โอ้เราเจอเป็น เดี๋ยวผมปิด การแจ้งเตือนก่อนเนาะ เราเจอเป็นไดโนเสาร์นะครับ ถ้าเจอไดโนเสาร์เราชนะชิวๆนะครับ ผมจะลง ใบไหนที่ผมไม่อยากให้มันโผล่ใน turn สุดท้ายเนาะ ผมจะลงมันไว้ใน2ช่องนี้ ส่วนใบไหนที่ผมอยากให้ผมโชว์ ผมจะลงไว้ช่องนี้นะครับ เพราะว่า เกมนี้นะครับ การ์ดที่เราลงไว้ใน2ช่องนี้นะครับ การ์ดที่เราลงไว้ใน2ช่องนี้ มันจะ shift ครับ เนี่ยใน2ช่องแรกอ่ะมันจะ shift ไปข้างหน้า turn หนึ่งนะครับอย่างเช่นรอบนี้ผมลงมัน turn ที่2เนาะ ครั้งต่อไปที่ผมจั่วได้เนี่ยมันจะ shift มา turn ที่1นะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ ครั้งต่อไปที่ผมจั่วได้มันจะ shift มา turn ที่1โอ้มือโคตรดีนะครับตานี้ มือดีมากๆนะครับ ฝ่ายตรงข้ามเป็น deck Fearsome Flyer นะครับ แม่เจ้า ผมเพิ่งรู้ว่า deck Fearsome Flyer นะครับหรือว่า deck ไดโนเสาร์มีปีกนะครับมันจะเล่นใน week นี้ได้นะครับ เฮ้ย ไม่ธรรมดาว่ะ อ่ะ ตอนนี้ turn คู่นะครับ turn คู่เนี่ยเป็น turn ที่เราไม่สนว่าจะแพ้ชนะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจะลงการ์ดอ่อนไว้ตำแหน่งที่3เพื่อให้มัน จะเป็น turn อ่อนของผมนะครับส่วนการ์ดเก่งๆผมจะวางไว้2ตำแหน่งแรกแบบนี้นะครับอุ้ยอย่าล็อก Green Knight ขอร้อง ล็อกไปไหนก็ได้อย่าล็อก Green Knight โอเคสวย ผมทำ combo ไม่ได้นะครับ เพราะว่าฝ่ายตรงข้ามมี ไอ้การ์ดล็อก3 turn พอมันมีการ์ดล็อก3 turn ผมจะทำ combo Greyla ไม่ได้นะครับ เฮ้ยมันเก่งขนาดใส่ยีฉีได้ครับทุกคน โอ้โหเดี๋ยวผมต้องไปจัดแล้วผมต้องวิจัย deck นี้แล้วเฮีย มันคือยีฉีอ่ะมันเพิ่มพลังสูงมากนะครับแต่มันเพิ่มค่าร่ายด้วยนะครับ แสดงว่าเขาใส่ยีฉีใน deck นี้ได้แสดงว่า deck นี้มันต้องโหดพอตัวนะครับ โอเค เนื่องจากว่าเรา จัด combo ไม่ได้นะครับ เราจัด combo ยูเล่ไม่ได้นะครับเราก็จะไม่เล่น combo ยูเล่นะครับ เราไม่จำเป็นต้องดองไอ้ยูเล่นะครับ เราก็จะเล่นแค่ ใบนี้ต้องอยู่ turn หนึ่งเนาะผมก็เนี่ยใบนี้ต้องอยู่ turn หนึ่งนะครับ อ๋อเขาใส่บันยิบนะครับ เข้าใจแล้ว ก็เลยทำได้นะ โอเค ใบนี้ก็ต้องอยู่ turn หนึ่งนะครับ ผมใส่เป็น Peacemaker ไปด้วยเลยแล้วกันนะครับไหนๆเราก็ทำ combo ไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็เกล่าอยู่ turn 2นะครับ โอ้ย เรามีสิทธิ์แพ้นะครับเพราะเราทำ combo เกล่าไม่ได้นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็3ใบนี้นะครับจะอยู่ที่ turn 3แบบนี้นะครับ นี่ มันก็จะรุนแรงเหลือเกินนะครับ กับ combo นี้นะครับ ซานตาคลอสผมอาจจะดองไว้นะครับผมอาจจะดองคามือเลย นะครับ turn เนี้ยผมแพ้นะครับผมต้องแพ้นะครับ ทีนี้ ผมก็จะลงแบบนี้นะครับ ผมยังไม่ลงLittle Jack นะครับเพราะว่าถ้าลง Little Jack turn นี้เนี่ย มันจะ จริงๆก็ลงได้แหละมันจะไม่ได้ buff โจลาโบใน turn ถัดไปเนาะแต่ว่าเราLittle Jack โดนล็อก อย่างเหี้ยนะครับ Little Jack โดนล็อกอย่างนี้178ผมลงท่านี้นะครับ อยากรู้เหมือนถ้ายูเล่มัน buff Little Jack หรือว่า buff Sister เนี่ยจะดีมากนะครับLittle Jack เอ้ยไม่ใช่ ยูเล่ลาดนะครับ buff Sister สวยมากนะครับ โอ้ Little Jack โดนล็อกนะครับ ถือว่าปวดมากนะครับ แต่ว่าพอฝ่ายตรงข้ามนะครับใส่การ์ดขัด combo เนาะ มันจะทำให้ combo ของฝ่ายตรงข้ามนะครับ ไม่มีประสิทธิภาพนะครับ มันก็จะเป็นข้อดีข้อเสียตัดกันไปเนาะ ฝ่ายตรงข้ามใส่การ์ดตัด combo ผมนะครับมันก็จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามเล่นยากเองนะครับ แต่เขาก็ ramp พลังได้สูงอยู่นะครับสูงมากๆเลย มาดูพลังของ deck นี้กันนะครับ turn แรกนะครับเราก็จะลงแบบนี้นะครับ นี่แบบเบิ่มๆนะครับ เฮ้ย อ๋อแล้วไปนะครับผมนึกว่าศัตรูได้ buff สนามด้วยนะครับ ศัตรูได้แค่ buff เผ่านะครับไม่ได้ buff ไอ้การ์ดแบบเต็มที่นะครับ โอเค turn 2นะครับดูความโหดนะครับป้างนะครับ600นะครับขนาดไม่ full combo นะครับถ้า full combo deck เนี้ยมัน turn 2 turn 3อ่ะมันจะได้ประมาณ800นะครับ เนี่ย นี่ครับก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ deck นี้นะครับ โหดปะครับ นี่นะครับ deck ยูเล่นะครับ Festive นะครับ เราก็ well play เข้าไปทีนึงนะครับ นิสัยดีจังเลยนะครับ รูปโปรคุ้นๆด้วยผมน่าจะเป็นเพื่อนกับเขาอยู่นะครับ อาจจะ เดี๋ยวเล่นตอนนี้เสร็จผมอาจจะ trade การ์ดกับเขาซะหน่อยนะครับ มาซี่นะครับคนนี้เก่งนะครับคนนี้เก่ง มีแต่คนเนี้ย มีหลาย deck นะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะใช้ deck อะไรสู้กับผมนะครับ เขาใช้ deck มาซูเปียวนะครับ มือผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยนะครับ มือไม่ค่อยดีแบบนี้นะครับเราพยายามเล่นการ์ดให้แบบ ให้ใช้ energy ได้คุ้มค่าที่สุดนะครับแล้วก็ลงการ์ดที่จะลด energy ก่อนนะครับ นอกจากมันลด energy แล้วเนี่ยมันเป็นการ์ดที่ผมไม่อยากให้อยู่ใน turn สุดท้ายด้วยพอดีนะครับผมก็ลงไปเลยนะครับ ที่ผมไม่อยากให้มันอยู่ใน turn สุดท้ายเนาะเพราะว่า มันไม่ใช่การ์ด festive เห็นไหมถ้าเป็น festive มันจะเป็นต้นคริสต์มาสใบนี้ไม่ใช่ต้นคริสต์มาส มันเป็นอาร์เธอร์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่ค่อยได้ buff นะครับ turn ท้ายมันจะไม่โตนะครับ turn นี้เรามีโอกาสแพ้สูงมากนะครับ ต้องดูว่าเขาจั่วได้Atomic Theory หรือเปล่านะครับถ้าจั่วได้ Atomic Theory ก็คือเหนื่อยนะครับ turn นี้ผมจะลงแบบนี้นะครับ ลองให้ไปนะครับ ถ้าเราจั่วได้ hand trap turn 3นะครับ turn นี้เราจะชนะ ถ้าเราจั่วไม่ได้เราแพ้นะครับ ได้ยูเล่2ใบนะครับ ผมเสี่ยงนะครับ ถ้ายูเล่ buff เดือดๆนะครับผมชนะสวยนะครับ โอเคผมชนะแล้ว โอเคผมชนะแล้ว Hand Trap สวยนะครับ โอ้ perfect combo นะครับ แบบนี้นะครับ ผมก็ลงอย่างนี้ไปเลยนะครับ Hand Trap นะครับ แล้วก็ยูเล่นะครับ เพราะว่า Hand Trap กับ Apple Tree Man เป็นการ์ดเก่งของเรา เราอยากได้ใน turn ที่เก่งที่สุดพอดีนะครับ เนี่ย มันก็จะชิปไปนะครับ แต่ turn นี้เราจะแพ้นะครับ turn นี้เราสู้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าโอเคแหละ2ใบนี้มันเก่งนะครับ แต่ว่า turn นี้จะเป็น turn อ่อนของเรา เราจะลงการ์ดที่ไม่เก่งหลายใบนะครับ เช่น Renaissance นะครับ เนี่ย เช่น Renaissance เช่น Little Jack นะครับ โอเค นะครับ ฝ่ายตรงข้าม full combo นะครับ มือก็ค่อนข้างดีด้วยนะครับ เขาได้ Atomic Theory ตอนราวหนึ่งนะครับ ถึงจะไม่ได้ตั้งแต่ turn แรกก็เถอะ แต่ก็ได้ในราวหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็น deck ที่ คู่ควรนะครับ กับการ เป็นมาตรวัดนะครับ ว่า deck ของเราเนี่ยเก่งหรือเปล่านะครับ ฮ่าฮ่า ศัตรูนะครับ น่าจะคิดว่า deck เขาเก่งกว่านะครับ แต่เขาไม่รู้นะครับว่า deck ผมเก่งกว่านะครับ deck ผมเนี่ยเป็น deck ที่แบบ optimize มาแล้วนะครับ เพื่อสู้กับ deck เขาโดยเฉพาะ ใช้คำนี้ก็ได้นะครับ โอ้โห เขาลง Stampede นะครับ อุ้ยกลัวจังเลยนะครับ Stampede น่าจะทำอะไรผมไม่ได้นะครับ เพราะว่า ผมก็มีของดีเหมือนกันนะครับ Turn นี้อาจจะดูเหมือนเราแพ้อยู่นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ turn หน้าเนี่ยเราจะจัดเขาหนักๆนะครับ เพราะเรามีเกล่าที่ buff ด้วยนะครับ มันก็จะเป็น combo นี้เลยนะครับ 700เหรอ 727 739 โอเค นะครับ ทีนี้ turn นี้เราก็จะแพ้นะครับ แต่ เราจะไม่แพ้แบบ จะว่ายังไงดีอะ คือเราจะแพ้แต่เราจะทิ้ง damage ไว้อยู่นะครับโดยการที่เราจะลงยูเล่ล็อกที่เราดองไว้นานนะครับ การที่เราแพ้แต่เรายังทิ้ง damage ไว้อยู่เนี่ย มันจะทำให้เขาจำเป็นที่จะต้องเล่นการ์ดเก่งอย่างน้อย1ใบนะครับแล้วเราจะลองยูเล่แคทกับยูเล่ลาดไว้บนมือนะครับเพื่อเล่น combo ยูเล่นะครับ ใน turn หน้านะครับ นี่ก็อุ้ย เดี๋ยวนะ turn 3ได้ลง2ใบได้นะครับ combo ยูเล่ต้องมาก่อนนะครับ พลังหายนิดเดียวไม่เป็นไร โอเค combo เรายังติดอยู่นะครับ combo เรายังติดอยู่ ใจเย็นๆนะครับ จริงๆอ่ะมันจะมีตาหนึ่งที่ผมลงที่ผมได้เซนนิคลัสกับ กรีนไนท์ใน turn เดียวกันเนาะผมเลือกลงกรีนไนท์ก่อนเซนนิคลัสจริงๆต้อง ลงเซนนิคลัสก่อนกรีนไนท์ผมจะจำไว้นะครับ มาดู combo กันนะครับ นี่เลยนะครับ ใบนี้เล่น turn 1อู้ Candle Candle ไม่ขึ้นนะครับ Candle ไม่ขึ้นพลังหายไปเท่าไหร่28คูณ3นะครับหายไปเยอะอยู่นะครับ พลังหายไป ประมาณ80นะครับ ใช่ พลังหายไป84นะครับ ถือว่าแย่มากเลยนะครับ นี่นะครับ combo เกล่าเราติดแล้วนะครับมันก็จะทำพลังได้ประมาณ800นะครับสำหรับ combo เกล่านะครับ เราก็ well play เข้าไปครับ นี่คือขนาดเขาได้ ขนาดไอ้ Candle ผมมาช้าไป turn หนึ่งเนาะมันยังได้แบบนี้ขนาดนี้เลยนะครับ ทีนี้มาดู turn สุดท้ายนะครับ ก็จะลงแบบนี้ไปนะครับ 995 นะครับ นี่นะครับ เด็คนี้ก็จะแรงประมาณนี้นะครับ มาซูเปียวไม่มีสิทธิชนะเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็สุดท้ายก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าคุณมีปัญหานะครับกับ deck มาซูเปียวนะครับ ไม่สามารถชนะได้นะครับ คุณปั้น deck นี้เลยนะครับ ฝึกเล่น deck นี้เลยนะครับ กินมาซูเปียวได้ตลอดกาลนะครับสำหรับ deck Festive ครับ โอเคสุดท้ายก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ